สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแป้งอีกแล้วนะครับ วันนี้เข้าครัวมาเนี่ยไม่ได้มาทำอาหารนะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องเครื่องชงกาแฟนะครับ เครื่องชงกาแฟเนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ยมันง่ายสะดวกนะครับ ก็เราก็แค่ใส่แคปซูลเข้าไปแล้วก็รอกาแฟเสร็จนะครับ แต่ทีนี้มันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ว่าเครื่องทำกาแฟแคปซูลเนี่ยมันมี หลักๆนะครับ มันก็จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับสำหรับเครื่องที่ เราเรียกว่า Nespresso นะครับ เป็นเครื่องที่ใช้ทำกาแฟสำหรับแคปซูลเล็กนะครับ ถ้าเราจะเห็นนะครับ แล้วก็ส่วนอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยเป็นเครื่องของเนสกาแฟนะครับ Dolce Gusto นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวแคปซูลใหญ่นะครับ ถามว่าข้อแตกต่างของ 2 เครื่องนี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ มาพูดถึงไอตัว Nespresso ก่อนนะครับ Nespresso ก็คือไอตัวแคปซูลเล็กนะครับ ตัวแคปซูลเล็กเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟดำนะครับ สายกาแฟเลยไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่อเมริกาโน่นะครับ เพราะว่า แคปซูลที่เขาทำมาครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์กาแฟต่างๆ ทั่วโลกนะครับเขาก็จะมาคั่วแล้วก็เอามาใส่อยู่ในแคปซูลนะครับ ทีนี้เราอยากกินพันธุ์ไหนเมล็ดพันธุ์ไหน หรือว่าอะไรก็ไปหาซื้อมานะครับ เราก็ออเดอร์สั่งได้ออนไลน์ก็มีเยอะแยะนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักๆนะครับ ส่วนอีกเครื่องหนึ่งที่เป็น Dolce Gusto เนี่ยเชื่อว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นที่ฮิตสำหรับ หลายๆ คนหลาย ๆ บ้านเลย เพราะว่าหนึ่งคือ เมล็ดไอตัวแคปซูลนะครับ มันจะเป็นสายเขาเรียกว่าน่าจะเป็นสายชิลมากกว่านะครับสำหรับคนที่ชอบไปร้านกาแฟกินพวกเมนูคาปูชิโน่นะครับลาเต้นะครับ green tea นะครับมอคค่า ช็อกโกแลตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว Dolce Gusto เนี่ยมันจะทำมาตอบโจทย์นะครับสำหรับคนกลุ่มนี้นะครับ ก็ เลือกกันว่าเราชอบใส่แต่ถามว่าไอตัว Dolce Gusto เนี่ยมันสามารถทำเอสเปรสโซ่กับอเมริกาโน่ได้ไหมมันทำได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีเมล็ดพันธุ์กาแฟให้เลือกมาก เหมือนไอตัว Nespresso นะครับ ส่วน ยี่ห้อหลักๆเนี่ยไอตัว Dolce Gusto เนี่ย แบรนด์ที่ทำตัวแคปซูลหลักๆเนี่ยก็ถ้าเห็นในตลาดทั่วไปนะครับ ก็จะมีของ เนสกาแฟนะครับ แล้วก็จะมีของ Starbucks นะครับ แต่ส่วนในตัว Nespresso เนี่ยผมมีเป็นพันแบรนด์เลยเขาจะมีหลายยี่ห้อที่ทำในตัวเมล็ดกาแฟออกมานะครับ ก็ลองดูนะครับ แต่ว่า 2 เครื่องนี้มันใช้แคปซูลเนี่ยใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันขนาดคนละไซส์แต่เข้าใจว่าเดี๋ยวนี้ในตลาดเนี่ยเริ่มมีแล้วมีคนผลิตเครื่องที่เป็นแบบ 2 in 1 แต่ว่าที่แป้งเห็นเนี่ยมันยังไม่สามารถ มันยังไม่สามารถปรับระดับน้ำได้นะครับสำหรับไอ้เครื่องนั้นบางทีแบบมันได้แค่แก้วเล็กกับแก้วใหญ่ไปเลยนะครับ แต่ว่าไอ้ตัว Dolce Gusto เนี่ยหรือว่าที่แยกกันเนี่ยแต่ละชนิดเนี่ยมันสามารถเลือกระดับน้ำได้นะครับว่า บางทีเราอยากกินกาแฟเมนูนี้นะครับ มันต้องใช้ระดับน้ำประมาณเท่านี้เท่านี้นะครับ มันก็จะมีบอกบนแคปซูลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างคร่าวๆนะครับ ก็สรุปสั้นๆเลยก็คือว่าถ้าสายกาแฟสายดำเนี่ยก็ต้องเหมาะกับ Nespresso มากกว่านะครับ อันนี้คือจากที่แป้งลองเล่นมาเองนะครับสำหรับส่วนที่เป็น Dolce Gusto เนี่ยสำหรับสายชิลเลย มันกินถ้าคนกินเมนูง่ายๆอเมริกาโน่เอสเปรสโซ่แต่อยากกินหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแบบพวก milk tea เป็นพวก Thai tea นะครับ เป็น green tea latte คาปูชิโน่อะไรอย่างเงี้ย ก็ ผมว่าก็เหมาะกับ Dolce Gusto มากกว่านะครับ แต่ถ้า ก็ลองเลือกดูนะครับว่าชอบแบบไหน ทีนี้เดี๋ยวแป้งจะให้ดูนะครับว่าหน้าตาของแคปซูลนะครับ ที่ต่างกันนะครับ แล้วก็หน้าตามันเป็นยังไง ก่อนอื่นนะครับที่จะไปดูแคปซูลนะครับ เรามาดูเครื่องกันก่อนนะครับ เครื่องตัวซ้ายตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง Nespresso นะครับ เป็นเครื่องสำหรับแคปซูลเล็กนะครับสำหรับไอ้เครื่อง Dolce Gusto ที่แป้งบอกก็คืออันนี้นะครับสำหรับแคปซูลใหญ่นะครับ ทั้ง 2 เครื่องนะครับก็คือใช้มีน้ำถังน้ำเหมือนกันนะครับในการทำนะครับ นี่นะครับ อันนี้ ก็จะเป็นสำหรับที่ใส่ กาแฟ แคปซูลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันเล็กนะครับ แต่ว่าสำหรับตัว Dolce Gusto นะครับ ก็จะเป็นสำหรับแคปซูลใหญ่ก็จะใส่อย่างนี้ อันนี้ก็จะใส่อย่างนี้นะครับ เราก็ใส่ครับ ลืมเปิด ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ก็คือหย่อนลงไปตรงนี้แล้วก็ปิดนะครับ อันนี้ก็คือพอเราใส่เข้าไปแล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็รอนะครับ เดี๋ยวจะมาทดลองใช้ทั้ง2เครื่องให้ดูนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวจะมาทดลองใช้ทั้ง2เครื่องเมื่อกี้ให้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวขอพาไปดูหน้าตาของแคปซูลนะครับ ว่ามันแตกต่างกันยังไงครับ แป้งก็จะมาให้ดูกันก่อนนะครับ อันนี้แป้งเอาออกมาเรียงให้ดูนะครับสำหรับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวแคปซูลของ Dolce Gusto ซึ่งเห็นไหมเราดูหน้าตานะครับ มันก็จะมีแบบความเป็นเมนูที่คนส่วนใหญ่กินกันเยอะๆนะครับ ก็จะมีแบบหลากหลายนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นสำหรับ ตัว Nespresso นะครับ เป็นแคปซูลเล็กนะครับ ซึ่งเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแบบ ส่วนใหญ่คือพวกนี้จะเป็นกาแฟดำทั้งหมดเห็นไหมครับเอสเปรสโซ่นะครับมันก็จะบอกนะครับเป็นแบบ มีกลิ่น French caramel กลิ่นวานิลากลิ่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพวกเนี้ย แป้งเคยลองนะ ถ้าคนแบบชอบลองกาแฟเอาผสมกันนะครับ ก็จะเป็นแบบกาแฟกลิ่นใหม่อะไรเงี้ยนะ มันก็จะมีเนี่ยมันก็จะมีหลายยี่ห้อนะครับที่ทำไอ้ส่วนตัว Dolce Gusto เนี่ยมันก็จะมีของ Nescafe จริงๆมันมีของ Starbucks ด้วยนะครับ ที่ทำ ออกมานะครับแต่แป้งแกะไปหมดแล้วก็ เนี่ยอันนี้นะครับก็จะเป็นของ Starbucks นะครับที่ทำ ซึ่ง ของถ้าพูดถึงเนี่ยของ แคปซูลใหญ่เนี่ยเราหาซื้อตามท็อปได้มันมีขายนะครับแต่ว่าพวกรสแปลกๆพวกนี้ บางทีเราอาจจะต้องออเดอร์สั่งนะครับมันอาจจะหมดเร็วหน่อยอะไรเงี้ยก็ออนไลน์ได้นะครับเห็นไหมมีลาเต้แมคคิเอโต้มีทุกอย่างเลย อันนี้สำหรับสายง่ายถ้าเป็นสายแบบสาย dark หน่อยสายกาแฟดำก็จะเป็นประมาณพวกนี้นะครับ เดี๋ยว มาทดลองให้ดูนะครับว่าหน้าตามันเป็นแนวไหนนะครับ เดี๋ยวก็จะมาทดลองกันให้ดูนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นแป้งขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับสำหรับ Nespresso นะครับก็จะเป็นแป้งว่าก็เหมาะกับแก้วเอสเปรสโซ่เล็กๆอย่างนี้นะครับ ส่วน Dolce Gusto นะครับก็แป้งก็จะใช้แก้วกาแฟประมาณเนี่ยเห็นไหมมันก็เขียนไว้นะครับมันก็จะพอดีเต็มๆนะครับเนี่ยดู2ไซส์ นะครับ นะ โอเคงั้นเดี๋ยวมาเริ่มที่เครื่องใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับ Dolce Gusto นะครับสำหรับ Dolce Gusto นะครับวิธีใช้ก็ง่ายๆนะครับก็กดปุ่มเปิดนะครับ ปุ่มนี้มันจะแดงกระพริบนะครับมันจะพร้อมก็ต่อเมื่อมันเป็นไฟสีเขียวนะครับนั่นก็หมายถึงว่าเครื่องมันพร้อมทำงานแล้วนะครับส่วนเมนูวันนี้นะครับเดี๋ยวแป้งจะเลือก เอาอะไรมาให้กินดีล่ะ นี้เดี๋ยวแป้งจะกินอเมริกาโน่นะครับของ Starbucks ละกันแต่ว่าอย่างของ Dolce Gusto เนี่ยครับคือไอ้แคปซูลใหญ่เนี่ยมันก็จะมีอย่างสมมุติมีอเมริกาโน่เนี่ยมันก็จะมีแค่อเมริกาโน่ House Blend แล้วก็อาจจะมีบางชนิดไม่เยอะมากนะครับแล้วก็เอสเปรสโซ่ก็เหมือนกันนะครับก็ เลือกง่ายนะครับ เนี่ยครับวิธีกินเปิดนะครับนี้มานะครับ แป้งก็จะเอาอันนี้ใส่นะครับใส่เสร็จปุ๊บกด ปั๊บนะครับแล้วก็กด เดี๋ยวดูก่อนอันนี้มันจะบอกระดับน้ำนะครับเห็นไหมที่แป้งบอกนะครับมันบอกระดับน้ำว่า น้ำเนี่ย max เลยนะครับ max ก็คือเดี๋ยวเราจะมาดูเทียบกับตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยคือระดับน้ำที่มันโชว์เมื่อกี้เราก็ต้องดันขึ้นไปให้สุดนะครับ ทีนี้ พร้อมทานนะครับ แล้วก็ดันมาด้านน้ำร้อนนะครับ กดต้องค้างไว้นิดนึง นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ Starbucks อเมริกาโน่มาแล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบกินเย็นนะครับก็เอาไปเทใส่เอาน้ำแข็งเติมเข้าไปได้นะครับอันนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหม ทีนี้สำหรับ ตัวเครื่องเล็กนะครับ เครื่องตัว Nespresso นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหน้าตา การทำงานมันเป็นยังไงนะครับ แป้งจะลองเครื่อง Nespresso นะครับ แป้งก็จะใช้กาแฟตัวนี้นะครับ เป็นของ Starbucks นะครับ ชื่อเป็น Espresso Roast นะครับ ทีนี้วิธีการทำงานของเครื่องตัวเล็กนี้นะครับ ก็เราก็กดสวิตช์เปิดก่อนนะครับ ทีนี้ก็รอเครื่องทำงานเหมือนกันนะครับ แต่ไฟตรงนี้นี่ครับมันจะมี2ระดับนะครับ บอกนะครับว่าเฮ้ย เราอยาก น้ำเยอะนะกาแฟตัวนี้นะครับ เหมาะกับเป็นแก้วใหญ่นะครับ กาแฟตัวนี้อย่างเอสเปรสโซ่นะครับ มันก็จะเหมาะกับตรงนี้นะครับ ทีนี้ พร้อมแล้วไฟค้างแล้วนะครับ ทีนี้วิธีการใส่นะครับ แป้งก็จะเอาแคปซูลหย่อนลงไปนะครับ ทีนี้หย่อนลงไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะดึงปิดนะครับ ปึ๊บ แล้วก็เอาแก้วนี่ฮะมาวางรองเลย ทีนี้ตัวนี้ของแป้งเป็นเอสเปรสโซ่นะครับ แป้งก็จะกินแก้วเล็กนะแป้งก็จะ อยากกินเย็นก็เอาเนี่ย2ช็อตไปเติมลงน้ำแข็งนะครับ เติมผสมน้ำนิดนึงก็ได้เป็นอเมริกาโน่แล้วครับ นี่ฮะ เนี่ยปริมาณที่ได้นะครับ ครับสำหรับเมื่อกี้นะครับที่ทดสอบเครื่องทั้ง2เครื่องให้ดูนะครับ ก็มาสรุปกันง่ายๆนะครับว่า สำหรับ เครื่องนะครับกาแฟแคปซูลเนี่ยจริงๆสำหรับแป้งเนี่ยมันตอบโจทย์นะครับ ก็ถ้าคนที่ ชอบสะดวกนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องเสียเวลามากนะครับ ก็จะบอกว่ามันคุ้มนะครับในการซื้อจริงๆเครื่องนึงเนี่ยก็ราคาเฉลี่ยนะครับ อยู่ประมาณตั้งแต่ 2,000 ไปปลายๆนะครับ ไปจนถึงหลักหมื่นเลยก็มีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับฟังก์ชันนะครับ ออปชันของแต่ละเครื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เข้าใจว่าไอ้ตลาดเนี่ยเขาก็ทำเป็นเครื่อง 2 in 1 นะครับ ที่มี ทั้งสามารถใช้ไอ้ตัวแคปซูลเล็กหรือแคปซูลใหญ่ก็ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของตัวแคปซูลนะครับ ซึ่งราคาของแคปซูลเนี่ยในตลาดเนี่ยถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะตกแคปซูลละประมาณ แป้งให้เป็น range แล้วกันนะครับ อยู่ประมาณตั้งแต่ 25 บาทจนถึง 40 บาทนะครับ ก็ แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวนี้เขามีแยกขายด้วยนะครับ บางคนไม่ได้อยากซื้อเป็นแพ็คกล่องใหญ่ๆนะครับ ก็ซื้อเฉพาะแคปซูลบางรสมาคละกันก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าจะซื้อมาเป็นแพ็คก็ได้ เดี๋ยวนี้ก็จะแพ็คหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ 10 แคปซูลนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณแพ็คละ 280 บาทจนถึง 350 บาทอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เฉลี่ยตกแก้วละประมาณ 30 กว่าบาทนะครับ พูดถึงก็ไม่แพงนะครับ ก็ถ้ากล่องหนึ่งเนี่ยกินได้ 10 แก้วเนี่ยก็ถ้าเราไปซื้อ Starbucks ที่ร้านแก้วหนึ่งก็ เกือบ 200 บาทแล้วนะครับ ทีนี้ ก็ขึ้นอยู่นะครับว่าจะตอบโจทย์ใครยังไงนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นสรุปนะครับ ก็ถ้าเป็นเครื่องของไอ้ Dolce Gusto เนี่ยก็คือไอ้ตัวแคปซูลใหญ่เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ ชอบเมนูที่หลากหลายนะครับ นอกจากกาแฟดำนะครับ นอกจากเอสเปรสโซ่หรืออเมริกาโน่นะครับ ก็จะมีเมนูอื่นนะครับ มีรสชาติอื่นๆ ให้เลือกซื้อ กินหลากหลายมากกว่ากันนะครับ แต่ส่วนถ้าเป็นคอกาแฟดำเลยเนี่ย คออเมริกาโน่หรือคอเอสเปรสโซ่เนี่ย ก็แนะนำเป็นเครื่อง Nespresso เครื่องเล็กนะครับ แคปซูลเล็กนะครับ ก็จะเป็นกาแฟหลากหลายพันธุ์นะครับ หลากหลายกลิ่นนะครับ สามารถเอามา mix มาผสมกันนะครับ เป็นบาริสต้าได้ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ว่าใครชอบสไตล์แบบไหนนะครับ ก็ลองเลือกซื้อมาใช้กันดูนะครับ แต่ขอแนะนำว่ามันดีมันตอบโจทย์นะครับ ก็เยี่ยมครับ